เขาคือโคอิจิที่ตอนนี้กำลังซัดนัวกับวายร้ายอยู่เพื่อช่วยเด็กสาวคนหนึ่งแต่ที่พูดมามันก็เป็นแค่ความคิดเขาเพราะจริงๆแล้วเขายืนขาแข็งจนขยับไม่ได้ตั้งหากย้อนกลับไปก่อนหน้าเขาเป็นแค่เด็กหนุ่มทำงานร้านสะดวกซื้อที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่กับเขาบ้างแต่ติดตรงที่พลังของเขามันกากเกินไปเพราะทำได้เพียงแค่สไลด์ตัวไปกับพื้นทำให้ไปสอบฮีโร่กี่ครั้งมันก็เลยตกทุกรอบแต่เมื่อไม่ได้เป็นแต่ใจมันอยากก็เลยใส่ costume ออกไปช่วยคนทั้งอย่างนี้ล่ะแม้มันจะเป็นงานเล็กๆอย่างตามหาของหายหรือช่วยคนเมาก็เถอะนะจนกระทั่งวันหนึ่งเขาได้เจอกับพวกวายร้ายที่ลุมรังแกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แน่นอนว่าพี่แกอยากจะช่วยแต่ก็พลาดท่าโดนลุมยำจนน่วมทันใดนั้นจู่ๆก็มีใครคนหนึ่งโดดลงมาแล้วซัดพวกวายร้ายจนนอนหมอบแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ก็นำพาโคอิจิไปสู่ประตูแห่งการเป็นฮีโร่นอกกฎหมายเชื่อว่าใครที่เป็นแฟนคลับ My Hero Academia น่าจะชอบอนิเมะมาช่วงเดือนเมษา